สวัสดีค่ะ เรามาถักเสื้อครอปสายเดี่ยวกันนะคะ เริ่มชิ้นงานที่ถักโซ่ค่ะ ถักโซ่ไปทั้งหมด สี่สิบ โซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถักโซ่แบบนี้ไปให้ครบ สี่สิบ โซ่ค่ะ ถักต่อเลยค่ะ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สี่สิบ พอถักครบ สี่สิบ โซ่ ชิ้นงานก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่หนึ่งนะคะ จับโซ่ที่ สี่สิบ ไว้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ไปอีกหนึ่งโซ่ จากนั้นให้ถักลายพันควักหรือถักทีลงตรงช่องโซ่ที่ สี่สิบ นี้นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แทงเข็มลงไปควักไหมขึ้นมา ได้สามห่วง เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้งหมดทีเดียวเลยนะคะ นี่คือวิธีถักทีหรือถักพันควักค่ะ หลักถัดไปค่ะ ถักทีจะถักทีทั้งแถวนะคะ หลักถัดไปถักทีค่ะ เรามาดูชิ้นงานนะคะ ชิ้นงานจะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ถัก ทีมาจนจบนี้เลยนะคะ จะได้ประมาณ สี่สิบ หลักค่ะ ถักต่อเลยค่ะ หลักที่ สามสิบเก้า หลักที่สี่สิบ พอจบแถวชิ้นงานก็จะได้แบบนี้นะคะ แถวต่อไปค่ะ โซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกชิ้นงาน แถวที่สองและแถวต่อไปเราก็จะถักเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือโซ่หนึ่งพลิกกลับชิ้นงาน แล้วก็ เราจะไม่เกี่ยวไหม สองแบบนี้นะคะ เราจะเกี่ยวไหมเฉพาะ ด้านหลังเส้นเดียวนะคะ ถักที่ค่ะ เกี่ยวไหมด้านหลังเส้นเดียวนะคะ หลักถัดไปค่ะ ถักที่เกี่ยวไหมเฉพาะด้านหลัง ถักที่เกี่ยวไหมเฉพาะด้านหลังนะคะ แล้วก็จะถักแบบนี้ มาจนจบแถวเลยนะคะ ถักต่อเลยค่ะ ก็ถักมาจะจบแถวที่สองแล้วนะคะ หลักที่สี่สิบนะคะ ให้เกี่ยวไหมสองเส้นนะคะ แถวที่สองก็ได้แล้วนะคะ แถวต่อไปเราก็จะถักเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือพลิกกลับ ไปมานะคะ โดย เริ่มที่โซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกชิ้นงาน แล้วก็จะถัก เกี่ยวไหมเส้นเดียวเหมือนแถวที่สองเลยนะคะ ถักไปจนถึงแถว ที่เจ็ดสิบสี่นะคะ เราก็จะมาเจอกันอีกทีในแถวที่เจ็ดสิบสี่นะคะ ถักต่อเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ถักมาจนถึงแถวที่เจ็ดสิบสี่แล้วนะคะ พอจบแถวก็ถักโซ่หนึ่งนะคะ เรามาดูชิ้นงานค่ะ ชิ้นงาน ชิ้นงานก็จะมีความกว้างนะคะ ชิ้นงานก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะถักเชื่อมชิ้นงานนะคะ เอาสองด้านมาประกบด้านนี้นะคะ ด้านที่เราถักจะอยู่ตรงนี้นะคะ พลิกมาแบบนี้ แล้วก็นำมานำสองด้านมาประกบกันแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาถักประกบชิ้นงานนะคะ โดยเวลาถัก เราจะเกี่ยวไหมด้านบนนะคะ ด้านบนแบบนี้นะคะ หลักแรกค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมมา แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านมานะ ดูดีๆนะคะ หลักถัดไปค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมด้านในแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวมาไหมด้านบนสุดแบบนี้นะคะ เกี่ยวไหมมาได้สองห่วง แล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านอีกหนึ่งห่วงแบบนี้มาเลยนะคะ นี่ค่ะ เกี่ยวไหมเฉพาะด้านใน แล้วก็ เกี่ยวไหมมา ถักไปทีละหลักนะคะ เรามาดูชิ้นงานที่เราเชื่อมค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ด้านในก็จะได้แบบนี้ค่ะ ก็เชื่อมต่อไปให้แบบนี้จน จนถึงจบ นี้เลยนะคะ ถักต่อเลยค่ะ พอดึงไหมขึ้นมาก็ใช้กรรไกรตัดได้เลยนะคะ ปลายไหมตรงนี้ใช้เข็ม Crochet เย็บซ่อนได้นะคะ ปลายไหมตรงนี้ใช้เข็มเย็บไหมเย็บซ่อนนะคะ แล้วก็ใช้กรรไกร ตัดเก็บให้เรียบร้อย เรามาดูชิ้นงานค่ะ ตรงที่เราเย็บต่อนะคะ เราสามารถพลิก ด้านใน ตรงนี้เราก็สามารถเก็บไว้ด้านข้างได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำสายนะคะ เป็นสายเดี่ยวผูกตรงบ่าไหล่นะคะ แล้วก็เตรียมไหมสามเส้นค่ะ ขนาดความยาวประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะคะ แล้วก็มาร์กจุดที่เราจะใส่สายด้านหน้าด้านหลังให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ ใช้ เกี่ยวมานะคะ ดึงสายทั้งสองข้างให้ตรงนะคะ พอเราใส่ไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ใช้วิธีการถักเปียนะคะ ถักเปียตรงสายเลยนะคะ ใครอยากได้สายยาวสายสั้นก็สามารถเพิ่มหรือลด ขนาดได้นะคะ ทำแบบเดียวกันนี้ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ถักเปียต่อเลยค่ะ พอผูกสายเสร็จก็ได้ความยาวที่ประมาณห้าสิบเซนนะคะ สายต่อไป ด้านหน้าด้านหลังสองอันก็ ทำแบบเดียวกันนี้เลยนะคะ พอทำเสร็จทั้งสี่สายแล้วเราก็จะมา ดูชิ้นงานกันอีกทีค่ะ พอถักสายทั้งสี่ด้านเสร็จนะคะ
ชิ้นงานก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เป็นสายครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ สายนี้จะใช้ผูกเป็นโบตรงบ่าไหล่นะคะ ผูกได้ทั้งซ้ายขวาเลยนะคะ จะผูกเป็นโบก่อนค่อยสวมหรือจะสวมก่อนแล้วค่อยผูกเป็นโบก็ได้นะคะ ได้แล้วค่ะเสื้อครอปสายเดี่ยว สามารถนำไปสวมได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เราจะมีคลิปใหม่ๆมาอัปเดตให้ได้รับชมกันเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ